อยู่อย่างไรให้ใจเป็นสุข ศาสตร์แห่งการมองโลกด้วยหัวใจโดยอาจารย์หนุ่มพลังจิต ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ และความวุ่นวายการค้นหาความสุขที่แท้จริงอาจดูเหมือนเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะสำหรับผม ผู้ที่มองไม่เห็นโลกผ่านดวงตาแต่กลับมองลึกเข้าไปในจิตใจด้วยพลังแห่งการรับรู้ที่แตกต่าง อาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีผู้พิการทางสายตา ขอแบ่งปันหลักคิดง่ายๆที่จะช่วยให้คุณพบความสุขจากภายใน ไม่ว่าชีวิตจะท้าทายเพียงใด 1. ฝึกมองโลกด้วยหัวใจ แม้ตาจะไม่เห็นแสงสว่างแต่หัวใจยังสัมผัสได้ถึงความรักและความหมายของชีวิตบางครั้งสิ่งที่ตามองเห็นอาจเป็นภาพลวงตา แต่ความรู้สึกจากใจไม่เคยโกหกฝึกฟังเสียงภายในเปิดใจรับความรู้สึกของตัวเอง และผู้อื่นแล้วคุณจะพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แต่อยู่ที่การให้และการเข้าใจ 2. ใช้ปัญหาเป็นบทเรียนไม่ใช่กำแพง ชีวิตผมไม่เคยง่ายการเป็นผู้พิการทางสายตาและเลือกเดินทางเป็นหมอดูไพ่ยิปซีก็เต็มไปด้วยคำถามและความสงสัย แต่ทุกปัญหาสอนให้ผมเข้มแข็งขึ้นคล้ายกับการอ่านไพ่ บางครั้งคุณได้ไพ่ที่ท้าทาย แต่มันคือโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโตจำไว้เสมอว่า ไม่มีคลื่นทะเลใดที่ราบเรียบตลอดไป แต่ไม่มีพายุใดอยู่ถาวรเช่นกัน 3. หยุดเปรียบเทียบแล้วหันมาเป็นตัวเอง สังคมมักบอกว่าเราต้องสำเร็จแบบนั้นแบบนี้แต่ความสุขที่แท้จริงคือการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ผมอาจไม่เห็นเหมือนคนอื่นแต่ผมมีพลังในการรับรู้ที่หลายคนไม่มี หยุดวัดค่าตัวเองด้วยมาตรฐานของคนอื่นแล้วค้นหาความสุขจากสิ่งที่คุณรัก 4. เชื่อในพลังแห่งจิตวิญญาณ การเป็นหมอดูไพ่ยิปซีสอนผมว่าทุกสิ่งในโลกเชื่อมโยงกันด้วยพลังงานบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อทางศาสนากฎแห่งกรรมหรือพลังจิต ล้วนช่วยให้เรามีความหวังฝึกนั่งสมาธิ ฟังเสียงลมหายใจหรือเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณเองบางครั้งคำตอบก็มาจากภายใน 5. ให้ความสุขด้วยการเป็นแสงสว่างให้ผู้อื่น แม้ผมจะมองไม่เห็นแต่ผมเลือกใช้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนผ่านการทำนายและให้คำแนะนำ เพราะเมื่อเราแบ่งปันความสุขให้คนอื่นจิตใจเราก็จะเบิกบานโดยอัตโนมัติ ลองยิ้มให้คนแปลกหน้าช่วยเหลือผู้ที่ลำบากกว่า หรือแค่พูดคำขอบคุณความสุขเล็กๆเหล่านี้จะเติมเต็มใจคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ สรุปความสุขสร้างได้แม้ในความไม่สมบูรณ์แบบ ชีวิตของอาจารย์หนุ่มคือข้อพิสูจน์ว่าไม่มีอุปสรรคใดขวางกั้นความสุขถ้าเรายอมรับและมองมันด้วยหัวใจ บทความนี้ไม่ใช่แค่คำสอน แต่เป็นกำลังใจให้ทุกคนไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรอยู่ จงจำไว้ว่า ใจที่สงบคือแสงสว่างที่ไม่มีใครมืดบอด โลกอาจมืดในสายตาแต่สว่างได้ในจิตใจ ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นสุขไม่มีใครหยุดคุณได้ อาจารย์หนุ่มพลังจิต บทความสร้างแรงบันดาลใจ โดยอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์ไพ่ยิปซีและผู้เชี่ยวชาญพลังจิต หมายเหตุบทความนี้เขียนจากประสบการณ์จริงของผู้เขียนเพื่อส่งต่อพลังบวกให้สังคม